อาจารย์บุญสืบนะครับเดินขุนมาที่งอ2อาจารย์บุญยงเดินเรืองอ8อาจารย์บุญสืบนำขุนนะครับขึ้นมาจอ3เตรียมที่จะดันเบี้ยมาโจมตีเม็ด นี่คืออนุภาพของเบี้ยกลางกระดานนะครับ อาจารย์บุญยงตัดสินใจนำเรือมาแลก อาจารย์บุญสืบมองเห็นจังหวะทำหมากดำก่อนนะครับ ด้วยการกินแลกเรือแล้วโจมตีสีดำนะครับอาจารย์บุญสืบกินทันที ม้านะครับต้องลงมากิน อาจารย์บุญสืบนะครับนำม้าลงไปที่งอ2เตรียมนำม้าขึ้นมาที่ตา ขอไข่3โจมตีเม็ดนะครับ อาจารย์บุญยงเดินม้านะครับไปที่งอ7ผูกเม็ดไว้ อาจารย์บุญสืบเดินม้านะครับมาเกาะเม็ด เม็ดถอยมาที่ขอไข่6เมื่อสีดำถอยเม็ดอาจารย์บุญสืบเดินเม็ดขึ้นมาบุก อาจารย์บุญยงนำม้านะครับขึ้นไปที่คอ6อาจารย์บุญสืบปูเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4เป็นเบี้ยคู่เทพยดาไร้เทียมทานนะครับ อาจารย์บุญยงตอบโต้ด้วยการโจมตีเม็ดทันที เม็ดถอยกลับไปที่คอ3ในตำแหน่งเม็ดซ้าย อาจารย์บุญยงถอยม้ากลับมาตั้งรับนะครับ ป้องกันไม่ให้เบี้ยแดงบุกขึ้นมางอ5อาจารย์บุญสืบเดินม้านะครับไปที่งอ2อาจารย์บุญยงเดินโคนขึ้นไปชอช้าง6อาจารย์บุญสืบต้องรักษาโคนไว้นะครับถอยมาที่ตายอ4อาจารย์บุญยงถอยขุนมาที่ฉอ8 และจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบเส้นเบี้ยบุกขึ้นมา ถ้าสีดำใช้เบี้ยกินอาจารย์บุญสืบจะหงายเบี้ยครับ สวยงามมากนะครับแต้มนี้ อาจารย์บุญยงตัดสินใจใช้เบี้ยกิน อาจารย์บุญสืบหงายเบี้ยครับผมไล่ม้า ม้านะครับไปที่ฉอ6ผูกเบี้ย อาจารย์บุญสืบนำเบี้ยคอ4กินขึ้นมา อาจารย์บุญยงตัดสินใจใช้ม้าแลกนะครับกินรุก เบี้ยหงายถอยไปกิน ม้านะครับกินรุก ขุนขึ้นมางอ4ไล่ม้า อาจารย์บุญยงถอยม้ามาที่คอ7สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับผม ตำแหน่งการยืนสีแดงดีกว่าและได้เปรียบเบี้ย1ตัวนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับเดินม้าบุกขึ้นมาโจมตีเม็ด อาจารย์บุญยงนะครับตอบโต้ด้วยการเดินม้าไปตีรุก ขุนหลบไปผูกเม็ดนะครับ เม็ดถอยกลับมา อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยไล่ม้าครับผม อาจารย์บุญยงดึงม้านะครับมาแลก อาจารย์บุญสืบใช้ม้ากินเบี้ยฟรี สะสมกำลังนะครับได้เปรียบ2เบี้ยแล้วตอนนี้ อาจารย์บุญยงใช้ม้านะครับขึ้นไปจอ4อาจารย์บุญสืบค่อยๆลำเลียงขุนขึ้นมางอ4ครับ อาจารย์บุญยงขึ้นขุนฉอ7อาจารย์บุญสืบดึงม้ามาที่คอ4เม็ดขึ้นไปงอ6ครับ อาจารย์บุญสืบลำเลียงเม็ดขึ้นมา ที่ขอ4อาจารย์บุญยงขึ้นขุนจอ6ครับผม อาจารย์บุญสืบลำเลียงเบี้ยริมเตรียมมาหงายครับ อาจารย์บุญยงถอยเม็ดนะครับมาที่ จอ7อาจารย์บุญสืบเดินม้าบุกขึ้นมาโจมตีโคน โคนถอยมาที่ยอ7นะครับ อาจารย์บุญสืบหงายเบี้ย เม็ดขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์บุญสืบดึงม้ากลับมาที่ฉอ3โคนขึ้นไปยอ6อาจารย์บุญสืบใช้ความได้เปรียบในเรื่องของเบี้ยหงายนะครับดึงเบี้ยหงายกลับไปขอไข่5อาจารย์บุญยงดึงขุนนะครับมาฉอ7เบี้ยหงายมาคอ4ครับ ขุนชอช้าง6มีแผนจะเดินเม็ดนะครับบุกขึ้นไปไล่โคน สีดำกำลังหาเสมอนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นรอง2เบี้ยนะครับ อาจารย์บุญสืบนำเบี้ยหงายมาที่งอ5ไล่ม้า อาจารย์บุญยงต้องถอยม้ากลับนะครับมาที่งอ6เบี้ยหงายบุกขึ้นมาที่จอ6โคนนะครับขึ้นไป ที่ตายอ5อาจารย์บุญสืบใช้ขุนเบียดขึ้นมานะครับตรงๆนะครับไล่ม้า อาจารย์บุญยงนะครับยอมเสียม้าตอบโต้หมากสีแดงด้วยการเดินโคนไปไล่ กินม้าเช่นเดียวกัน อาจารย์บุญสืบนะครับมองเห็น ว่า แลกม้าคนละตัวสามารถเบียดหมากชนะปลายกระดานได้นะครับจึงตัดสินใจกินม้าทันที อาจารย์บุญยงกินม้าที่ฉอ3คืน แล้วก็ อาจารย์บุญสืบนำเม็ดนะครับขึ้นมาคอ5อาจารย์บุญยงถอยโคนกลับมาชอ4เม็ดมางอ4ครับ เม็ดชอช้าง7 อาจารย์บุญสืบนำเม็ดบุกขึ้นมาจอ5อาจารย์บุญยงถอยเม็ดมาที่ฉอ8อาจารย์บุญสืบค่อยๆใช้ขุนเบียดเข้ามาครับ เม็ดไปที่ชอช้าง7ขุนนะครับของอาจารย์บุญสืบมาที่จอ7และจะเห็นได้ว่าหมากสีดำอยู่ในวงล้อมของหมากสีแดงแล้วนะครับผม บันทึกหมากจบลงถึงตรงนี้นะครับ เกมนี้เป็นท่านอาจารย์บุญสืบหมากสีแดงนะครับเป็นฝ่ายเบียดหมากชนะปลายกระดานไปได้นะครับผม